สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอ็นเจไทย
NJ Story แล้วนี่น้องเอ๋ยอยู่ไหนคะ เรียบร้อยครับทุกคนลืมแล้ว เราอยู่กันที่บึงฉวากนะครับสำหรับบึงฉวากนะ อยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณสักร้อยกว่ากิโลเดี๋ยวทิ้งแมปไว้ให้ แล้วก็ค่าเข้านะครับคนละสามสิบบาท เปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งนะจนถึงสี่โมงครึ่งถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็เปิดถึงห้าโมงเดี๋ยวจะพาเข้าไปเที่ยวข้างในกันไปทุกคนพร้อมแล้วไป ไหนโบกมือหน่อย ไปทุกคนเข้าไปข้างในดีกว่าได้บัตรมาแล้วผู้ใหญ่สามสิบส่วนน้องเอ๋ยอยู่ที่เท่าไหร่นะของน้องเอ๋ยนี่สิบบาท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 ผู้ใหญ่ อ่ะสามใบสี่ใบครบครับ เรียบร้อย ขอบคุณครับ ไป โอเคทุกคนตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในแล้วนะครับแล้วก็มาเจอกับตู้ ตู้โทรศัพท์ แล้วก็น้องเอ๋ยจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับโอเคอ่ะเข้าไปเลย โอเคไปอานุ่นไป ปล่อยน้องเอ๋ยไปข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวอาคารหนึ่งกันนะทุกคน อ่ะน้องนุ่นพร้อมไหม พร้อมแล้วนะครับ อ้าวเจ้าเอ๋ยมาทำไมเนี่ยไม่อยู่ในตู้เหรอ เดี๋ยวเราจะพาไปดูอาคารหนึ่งกันนะครับอาคารน้ำจืดสัตว์น้ำจืดตรงนี้นี่ห้าที่ที่ต้องไปอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกบ่อจระเข้ อุโมงค์ปลาแนวเฉียง อะไรเนี่ยอุโมงค์ปลาฉลามแล้วก็ ที่นี่ที่เดียว เลมอนชาร์ก ไปครับอาคารหนึ่งครับผมสำหรับอาคารหนึ่งแสดงพันธุ์ปลาน้ำจืดนะทุกคน เข้ากันไปดีกว่า เข้ามาถึงเราก็จะเจอตู้ปลา มีปลาเยอะเลยน้องเอ๋ย โอ้ อันนี้ปลาอะไรเนี่ยปลานิโม่อย่าเอามือจับโลกอย่ามือจับ ทุกคนปลานิโม่มีปลาปักเป้าด้วย โอ้ แค่นี้เอ๋ยก็กรี๊ดแล้วอันนี้ปลาอะไรเอ่ย ปลาผีดำอ่าปลาผีที่เอ๋ยชอบ นี่ปลาผีดำทุกคนเห็นไหมปลาผีดำ ไปเข้าไปข้างในก่อนลูกไปดูอควาเรียมข้างในกัน นู่นทางเข้าอยู่นู่นเอ้ยขาไปทางนู้นค่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเออ ทางเข้า นี่ทางเข้าทางเข้าทางเข้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันนะทุกคนโอ้ ทางลูกสองนี่ปลาบึกอะไรนะปลาอะไรเนี่ยเอ้ยตัวใหญ่มาก ปลาอันนี้ชื่อปลาอะไรครับทุกคนปลาเทโพปลาเทโพ โอ้ปลาเทโพ นี่ ใหญ่มากเลยทุกคนปลาเทโพ โอ้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้นสองกันก่อนนะครับนี่เดินขึ้นมาเลยจะเจอตู้ปลาเอ้ยชอบมาก อันนี้ปลาอะไรเนี่ยเอ้ย ปลาหมอเลิฟเจอปลาหมอเลิฟก่อนเลยอ่าเจ้าเอ้ยของเราก็วิ่งตีลังกาไปนู่นแล้วทุกคนสุดยอดน้องนุ่นชอบปลาอะไรคะ ปลาหมอเลิฟ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าปลาแค่วัวนะครับเออเคยเห็นปลาแค่วัวไหม
เห็น
จริงเหรอนี่ทุกคนดูปลาแค่วัว
โอ้นุ่นมาก่อน
คือเป็นปลาที่หน้าเหมือนวัวนี่นอนอยู่ เขานอนสบายอยู่ใต้น้ำเลยครับทุกคน แล้วน้องเอ๋ยของเราไหนทำท่าปลาแค่วัวสิ ทำยังไง
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ตรงนี้ โอเคอ่ะไปได้ไปได้เดี๋ยวไปต่อนี่เราอยู่อาคารหนึ่งน้ำจืดนะทุกคนเดี๋ยวจะไปดูอาคารต่อไปกันนะครับ ตอนนี้เราลงมาอยู่ด้านล่างอาคารหนึ่งนะทุกคนก็จะมาเจอกับปลาพวง ปลาพวงน้ำเงิน
นะเดี๋ยวมัน
เห็นไหมด้วยเห็นปลาพวงน้ำเงินไหมนี่เจ้าเอ๋ยอย่าปีนอย่าปีนลูกอย่าลงมาลงมาเจ้าเอ๋ยขาโอ้โห เดี๋ยวก็จกไปเกาะเขาไม่ได้ลูกเออมาลงมาข้างล่าง ไปเดี๋ยวไปดูอุโมงค์ปลากันต่อ อ่าตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปชมปลาที่อาคารสองกันต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ อาคารสองตู้ปลาใหญ่ อุโมงค์ปลาแห่งแรกของประเทศไทย
ตุ๊กแกเปล่า
เข้ามาถึงก็เจอตุ๊กแกไม่ใช่จระเข้นี่
นี่
ไข่จระเข้
ตุ๊กแกไหม
นี่จระเข้กำลังออกจากไข่ แล้วจระเข้ก็กลายเป็นจระเข้ดอง แล้วก็อายุสามสิบวัน อุ้ยทุกคนเจอหมีแพนด้า ทุกคนอุ้ยหมีแพนด้าขยับได้ด้วย โอ้ หมีแพนด้าลุกแล้ว อ่าสวัสดีหมีแพนด้าก่อนเร็วสวัสดีค่ะโอเค
มีแพนด้า
ไป พี่เขาพักอยู่ปล่อยพี่เขาพักก่อน <laughs> พี่เขาพักก่อนบ๊ายบาย อ่ะทุกคนเรามาถึงอุโมงค์ปลากันแล้วนะครับทางเข้าชมนะ ไปน้องเอ๋ยทางนู้นทางเข้าทางเลี้ยวซ้ายไปลูก นี่ทางเข้าอุโมงค์ปลาอยู่ทางนี้ เอ๋ยทางเข้าอยู่นี่ลูกเขามีรอบการแสดงนะเที่ยงกับบ่ายโมงครึ่งเราน่าจะไม่ได้อยู่รอโอ้ ทุกคนอุโมงค์ปลา นี่ อุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของประเทศไทย นี่นี่นี่ทุกคนเข้าไปแล้วน้องเอ๋ย โอ้เข้าสู่อุโมงค์ปลาแล้วทุกคน นี่ อุโมงค์ปลาน้ำจืด โอ้ โอ้ my god เลยเหรอลูกขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ไปละเอ้ยวิ่งวิ่งไปละ
เจมกี้เห็นปลาอันนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ไหนตัวไหน
น่า
โอ้อุโมงค์ปลา โอเคทุกคนเมื่อเราเข้ามาถึงอุโมงค์นี่นะตรงนี้เป็นจุดไฮไลท์เลยต้องมายืนถ่ายรูปนะครับนี่เดี๋ยวให้น้องนุ่นลองพอดรูปให้ให้ยืนตรงนี้เห็นปะมันจะเห็นเป็นอุโมงค์แบบนี้เลยสวยๆเลยนะครับเก๋ๆเลยเนี่ยใครมาถึงก็ต้องมาถ่ายรูปจุดนี้นะมุมนี้เลยนะได้ทั้งอุโมงค์ได้ทั้งอย่างครบเลย สวยมากตรงนี้ใช้ได้ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
หน้ามันดีน่ารักมากหน้าหน้ามันอะ
ไหน นี่ปลาน่ารักเหรอ เออโอ้ตัวใหญ่มากทุกคน ในอุโมงค์แบบนี้เลยนะครับผมโอ้นี่นะทุกคนบริเวณรอบๆนะครับก็สามารถมายืน ชมปลาได้แบบเพลินๆสามสิบบาทยืนดูปลาเพลินๆได้ทั้งวันเลยเดี๋ยวให้ดู นี่ เราก็ยืนดูอย่างเงี้ยเพลินๆคนน้อยๆชิวๆดีนะได้ยืนดูปลาแบบนี้นะครับอยากให้อยู่ในกรุงเทพมากเลยแบบนี้บึงฉวาก โอเคทุกคนเราออกมาจากอาคารหนึ่งอาคารสองนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับอาคารสามนะทุกคน โอเคเจ้าเอ๋ยพร้อมยังพร้อมไปต่อยังลูก พร้อมไปต่อไหมคะพร้อม ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับจับมือเปล่า ไม่จับครับแล้วทุกคนเจ้าเอ๋ยก็ชี้นิ้วแล้วก็วิ่งไปอีกแล้วทุกคนโอ้โห ไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคนนะโหอยากเล่นของเล่นนะครับ แต่เราจะมานี่ครับบึงฉวากสวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลทุกคนตอนนี้เราก็มาเจอกับของเรียกว่าบ้านเด็กเล่นใช่ไหมเป็นสนามเด็กเล่นนะครับสนามเด็กเล่นซึ่งเจ้าเอ๋ยของเราก็ วิ่งเข้าไปแล้วก็ หายไปไหนไม่รู้ในสนามเด็กเล่นนี้ อ๋ออยู่นี่ไงโอเค เอ๋ยเอ๋ยจะเล่นตรงนี้ใช่ไหมลูกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ได้งั้นเดี๋ยวเราจะปล่อยเจ้าเอ๋ยไว้ตรงนี้นะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันต่อนะครับเจ้าเอ๋ยบ๊ายบาย ไปก่อนนะ โอเคเดี๋ยวเราปล่อยเจ้าเอ๋ยไว้ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าไป โอเคทุกคนตรงนี้เป็นอาคารที่สามนะอาคารฉลามนะครับตรงนี้เสียเงินเพิ่มนะสำหรับเด็กก็ห้าสิบบาทแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อยู่ที่ร้อยห้าสิบนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูปลาฉลามกันไป เจอไปไหนแล้วพร้อมไหมลูก นู่นไปแล้วในที่สุดก็วิ่งตามกลับมานะไม่ยอมไปเล่นบ้างเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอาคารแสดงสัตว์น้ำหลังที่สามกัน ไป ไปทุกคนเดี๋ยวเราพาเข้าไปข้างในกันนะครับอันนี้เสียเพิ่มนะ จริงจิ๊บก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะเพราะว่าเสียเงินเพิ่ม เราจะดูว่าต้องเข้าทางไหนก่อนนะโอ้มีร้านขายของเล่นด้านในด้วย ตู้ทรงกระบอกสูงที่สุดในประเทศไทย นี่ตู้ทรงกระบอก มีปลาอยู่ด้านในสูงที่สุดในประเทศไทยเลยครับทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับเรากำลังจะเข้าไปในอุโมงค์ปลาฉลาม ที่แนวเฉียงที่ลึกที่สุดในประเทศไทย นี่ทุกคนโอ้ โอ้เปิดโลกใต้ทะเลเป็นบันไดเลื่อนทุกคนเข้าไปในอุโมงค์แล้วนะครับ
เดี๋ยวให้ให้แม่จับเอออย่าถ่าย
โอ้
story อ่ะ
นี่ทุกคนทุกคนเป็นบันไดเลื่อนแบบนี้เลยเดี๋ยวเราจะเลื่อนลงไปดูด้วยกันนะฮะทุกคนนะ โอ้ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะลงบันไดเลื่อนนะครับน้องเอ๋ยลงบันไดเลื่อนได้ไหมลูกไปก้าวปุ๊บ โอเคแล้วก็เป็นอุโมงค์แบบนี้เลยทุกคนเห็นไหม มีปลาแล้วก็ค่อยๆเลื่อนไปแล้วก็ดูปลาไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้เห็นเต่าด้วยเออเห็นเต่าป่ะเอ้ยมีเต่าทุกคนมีเต่าด้วย เต่านะครับมีปลาหลายพันเลยนะนี่น่าจะเป็นปลาน้ำเค็มนะทุกคน นี่ปลาว่ายกันเร็วมากเป็นอุโมงค์แนวเฉียงบันไดเลื่อนก็ค่อยๆเลื่อนลงมาช้าๆนะครับเราก็ดูปลาได้ แล้วก็อ้าวอันนู้นหาย <laughs> เอ้ยอันนู้นหายไปไหนลูก ฮะอันนู้นอยู่ไหน อันนู้นไม่รู้เหรอเออ อ่านี่ก็ยักษ์ใต้สมุทรโอ้เป็นบันไดเลื่อนแบบนี้เลยดีมากเลยทุกคน อ่าค่อยๆก้าวนะคะลูกขา อ่าไปเดินออกมาได้ปุ๊บ โอ้ยักษ์ใต้สมุทร ยอดทุกคนนี่เป็นแบบ นี่ก็เป็นทางเลื่อนนะเขาก็จะเลื่อนไปแล้วก็ ยืนชมไปช้าๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเจ้าเอ๋ยของเราก็วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในนี้มีความสุขมาก อ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปเจ้าเอ๋ยสักรูปหนึ่งเจ้าเอ๋ยมองกล้องหน่อยลูกหนึ่งสองสามชีสโอเค อ่ะเจ้าเอ๋ยมองอีกรูปหนึ่งเจ้าเอ๋ยขามองกล้องหนึ่งสองสามชีสโอเคมายืนฝั่งนี้มายืนฝั่งนี้ ยืนฝั่งนี้ อ่า โอเคมองกล้องนะคะหนึ่งสองสามเออ อันนู้นอยู่ไหนอ่าอันนู้นอยู่นี่อันนู้นมาแล้ว
เรื่องแต่เออเออพูดไม่รู้เรื่องเลย
อันนู้นไปไหนมา นี่นะทุกคนความยาว สองจุดเจ็ด เมตร เป็นอุโมงค์แบบค่อยๆเลื่อนไปช้าๆนะเราก็ยืนดูชมไปได้นะครับ นี่ นี่ทุกคนตรงนี้เป็นโลกสีครามจากโอกินาวา บอกเลยว่าตรงนี้มุมถ่ายรูปจัดแสงและสีแล้วแบบปลาข้างในนะ สวยมากเหมาะกับการมาถ่ายรูปมากๆเลยนะครับตรงนี้ โอ้ แจ่ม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 สำหรับอุโมงค์ต่อมานะครับนี่เป็นอุโมงค์สีสันในแนวปะการังเขาจะโชว์ภาพปะการังต่างๆให้เราดูกันจะให้ดู นี่ก็แนวปะการังก็จะมีปลาลักษณะแบบนี้อยู่กันนะครับทุกคนโอ้ นี่เลยอุโมงค์ยาวมากทุกคนถ้าปลาก็จะอยู่ข้างบนอย่างนั้นแหละแล้วก็มีแนวปะการังแบบนี้นะครับก็เป็นบันไดเลื่อนเหมือนเดิมนะเป็นบันไดเลื่อนสองจุดแบบนี้นะฮะ ส่วนเจ้าเอ๋ยกับน้องนุ่นก็หายไปแล้วนะครับผม โอเคครับเมื่อเราออกจากอุโมงค์ที่สองเนาะสามแล้วป่ะสองนะเออเราก็จะไปต่อที่อุโมงค์ปลาฉลามแล้วก็น้องนุ่นกับเจ้าเอ๋ย <laughs> หายไปแล้ว ครับเดี๋ยวเราไปตามหาน้องนุ่นกับเจ้าเอ๋ยกันดีกว่าทุกคนไปอุโมงค์ปลาฉลามนะครับเฮ้ยมีปลาฉลามรอเราอยู่ข้างหน้าด้วย นี่ทุกคนเรามาเจอกับหุ่นปลาฉลามนะครับนี่เจ้าเอ๋ยชอบไหม เหมือนในทีวีที่ดูไหมลูก เหมือนไหม รู้ไหมครับพี่พี่เขาชื่ออะไร ไม่รู้พี่เขาชื่อฉลามนะเอาโบกมือให้ฉลามหน่อยเร็ว อ่า นี่ถ้ายืนปิดไฟอยู่คนเดียวนี่น่ากลัวมาก <laughs> เมื่อกี้แอบตกใจเล็กๆนะโอเคทุกคนก็มีฉลามมาต้อนรับนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอุโมงค์ปลาฉลามกันเจอน้องเอ๋ยกับน้องนุ่นแล้วไปทุกคนนี่อุโมงค์ฉลามทุกคน กว้างที่สุดในเอเชียโอ้ทุกคนเฮ้ยกว้างจริงกว้างจริงดู กว้างแบบนี้เลยดูฉลาม คนเข้ามาเจอฉลามแล้วนี่ฉลามฉลาม เห็นท้องฉลามนะครับผมโอ้ทุกคน ปลาฉลามใหญ่มาก โอ้ ปลาฉลามปลาฉลาม มีหลายตัวด้วยไม่ได้ตัวเดียวนะร้อยห้าสิบบาทของเรา โอ้ อ้าวเจ้าเอ๋ยทำอะไรนะ คนเราขึ้นมายืนให้นั่งได้เลยนะเขานั่งดูนั่งชิวนะดูปลาเฉลิมเฉลิมเฉลิมปลาฉลามนะเออนี่ปลาอะไรลูก ปลาฉลามเหรอตัวใหญ่ไหมลูก ตัวใหญ่ไหม โอ้ว่ายตรงนู้นแล้วเนี่ยเด็กๆก็น่าจะชอบนะมาแบบยืนชิวนั่งชิวดูอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ โอเคทุกคนเราเราคิดว่านะครับอุโมงค์ปลาฉลามเนี่ยที่อยู่ด้านในบึงฉวากอีกทีนะมันมันโอเคนะคือเราเสียร้อยห้าสิบบาทใช่ป่ะแล้วก็ได้ดูแบบอุโมงค์อย่างเงี้ยกว้างๆนะครับแล้วก็นั่งนั่งชิลก็นั่งได้ด้วยนะตรงเนี้ยเขาเป็นที่ให้นั่งได้เลยนะครับแล้วก็นั่งดูแบบชิลๆนั่งได้ทั้งวันเลยร้อยห้าสิบบาทอยู่ได้ทั้งวันโอเคไหมเอ่ยอยู่ในนี้เย็นๆด้วยนะอากาศสบายเย็นๆนะแล้วดูปลาฉลามนะครับผม นี่ทุกคนพอเราออกจากอุโมงค์นะเข้ามาสุดทางตรงเนี้ย ก็จะเป็นที่ให้เรานั่งนั่งชมปลาชิวๆเดี๋ยวให้น้องนุ่นพาไปนั่งชมปลา อ่าไป นี่นั่งชิวๆเลย นั่งแบบเรียกว่านั่งหันหน้าตรงนู้นเลยค่ะนั่งดูปลาแบบเพลินๆได้เลยทั้งวันร้อยห้าสิบบาทบวกสามสิบบาทค่าเข้าชิวๆมาก เป็นไงทุกคนตอนนี้ก็พาน้องนุ่นมานั่งชิลอยู่หน้าตู้ปลานะครับ นี่ตู้ปลาแบบนี้เลยทุกคนแล้วนั่งดูเพลินๆชิลๆนี่ถ้ามีแบบคาเฟ่กาแฟด้วยนะเรานั่งได้ทั้งวันเลยถ้ามีโต๊ะทำงานด้วย <laughs> เอาไหมนุ่นเอาบ่อปลาตู้ปลาอย่างงี้ไว้หน้าห้องไหมแล้วก็ทำเป็นโต๊ะทำงานนั่งอยู่ด้านหน้า เออนั่งทำงานด้วยดูปลาไปด้วยน่าจะชิลนะครับแล้วก็มี
กินอะไรอ่ะ
ไหนใครกินอะไรลูก
ตัวนั้น
ตัวไหนกินทรายเปล่ากินอาหาร แล้วเจ้าเอ๋ยเป็นอะไรไหมเจ้าเอ๋ยดื้อจังวันนี้ฮะ ดื้อไหมหรือเป็นเด็กดีเป็นเด็กดีป่ะ อ่าครับกระโดดเลยครับผมอ่ะตามมาทุกคนเดี๋ยวเราพาออกไปดูข้างนอกต่อนะมีอีกหลายจุดนะครับในบึงฉวากนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรากำลังจะเดินออกจากอุโมงค์ปลาฉลามใช่ไหมน้องนุ่น ก็คนละร้อยห้าสิบผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เด็กห้าสิบบาท นั่นหมายความว่าถ้าผู้ใหญ่มาเนี่ยก็จะโดนทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เพราะว่าทางเข้าสามสิบแล้วก็เข้าอุโมงค์ฉลามอีกหนึ่งร้อยห้าสิบส่วนเด็กๆก็โดนไปประมาณแปดสิบบาทนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะ จริงๆแอร์เย็นๆนั่งดูฉลามเพลินๆแล้วก็เป็น lemon shark ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปกันนะครับผม ไปไหมพร้อมไหมเอ่ย แล้วอานุนน่ะ อานุนอยู่ไหน อานุนอยู่นู่น โอเค ไป นี่ทุกคนเดี๋ยวเราออกจากฉลามเสร็จเราจะไปดูจระเข้กันนะครับ มีการแสดงจระเข้ตอน สิบเอ็ดโมงครึ่ง เดี๋ยวเจ้าเอ๋ยจะพาไปดูจระเข้กัน ไป ไปเลยลูกนำไปเลยไปดูจระเข้ ไป หนูจะโดดลงไปแล้วกันแค่นั้นแหละ ดูได้แต่ห้ามโดด เออ นี่ครับทุกคน บ่อจระเข้ของบึงฉวากนะครับ ก็เป็นทางเดินแบบนี้นะ ก็มีรั้วรอบขอบชิด ถ้าเด็กๆมาก็จับมือผู้ใหญ่ไปด้วยนะทุกคน เห็นยังเอ้ยเห็นจระเข้ยัง มา เดี๋ยวจะไปดูการแสดงจระเข้กันนะครับ นี่คือมีจระเข้อยู่ในบ่อจริงๆนะทุกคน โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว จระเข้ลอยคออยู่ตรงนู้น นู่นนู่นลอยคออยู่ในน้ำเลย นี่นี่นี่เอ้ยโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวใหญ่มาก นี่นี่นี่น้องน้องนอนอยู่ใต้ใต้ทางเดินนี่ ตัวใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ ตัวใหญ่มาก นู่นนอนใต้ต้นไม้อีกตัวนึงเต็งนึง มันร้อนมันร้อน นู่นข้างใต้ ส่วนใหญ่จระเข้ร้อน ทุกคน นอนหลบหมดเลย นี่นี่ว่ายว่ายน้ำอยู่ตัวหนึ่ง นี่นี่ทุกคนเห็นจระเข้ไหมจระเข้ว่ายน้ำอยู่ เออทุกคนมารักษาความสะอาดด้วยนะ อย่าโยนขยะทิ้งลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะรีบไปดูจระเข้กัน ตอนนี้เขาก็จะมีจุดให้เรายืนเพื่อดูจระเข้ได้นะ อ่าแล้วก็เดินตามทางของเขาไปเรื่อยๆ ห้ามปีนป่ายนะ ซ้ายขวานะครับ ใกล้ถึงการแสดงจระเข้แล้วครับ เอ้ยอยากดูการแสดงจระเข้ไหมลูก ดูไหมคะ เอ้ยไม่ตอบทุกคน เอ้ยดูไม่ดู เออ ดูถูกต้องนะครับ อาจิ๊บถามอะไรต้องตอบนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ค่าเข้า สามสิบ บาท แล้วก็ไปดูปลาฉลามอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะทุกคน อยากพูดเข้าไปในไมค์นะ แต่ว่าเผอิญไมค์เสียพอดีหลังจากดูจระเข้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปและผลงานที่ผ่านมาด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย